วันนี้มากินข้าวกลางวันที่ Atrium ที่โรงแรมแลนด์มาร์ค มันเป็นบุฟเฟ่ต์นะ แต่ไม่ใช่บุฟเฟ่ที่เดินๆแล้วก็ตักๆเอานะท่านผู้ชมความจริงแล้วเนี่ย สิ่งที่เราทำเนี่ยคือเห็นคือ เราอะไม่ต้องไปตัก มันมี station สั่งอาหารอะไรปั๊บ ก็บอกว่าอยู่ที่โต๊ะ เบอร์สิบเจ็ด แล้วเสร็จแล้วก็ สั่งมาแล้วเขาจะทำให้จานเล็กๆ อันนี้นะครับ คือ แก้มหมู อันนี้ เป็นพาสต้าต้มยำกุ้ง น่ากินมากเลย แต่มีอาหารทุกอย่างเลยนะ นี่อาหารญี่ปุ่น อาหารไทย มีน้ำจิ้ม มีส้มตำ มีหมดทุกอย่างสลัด มีให้กินเยอะแยะ มาลองชิมดู เพราะว่ามันไม่เหมือนที่อื่นหรอก มันได้กินไป แล้วของอ่ะเขาทำให้สดๆ บาย